สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมเจมส์ ลาลีกาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ในช่วงลาลีกาอัปเดต อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับ วันนี้พูดคุยกันถึงเรื่อง การตามล่าหาเซนเตอร์ฮาล์ฟเข้ามาเสริมทัพนะครับ ในช่วงเดือนมกราคมของบาร์เซโลนากันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ บาร์เซโลนายังคงมุ่งมั่นตามหาที่จะเสริมนักเตะในตำแหน่งนี้เข้ามาสู่ทีม หลังจากที่ อาการบาดเจ็บยาวของอันเดรส คริสเตนเซ่นเนี่ยนะครับเกิดขึ้น ซึ่งจะต้องพักระยะเวลานานถึง สี่ เดือนด้วยกัน เอาจริงๆปัญหานี้มันก็ เริ่มต้นมาตั้งแต่ช่วงก่อนเปิดฤดูกาลแล้วนะครับสำหรับการขาดแคลนผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟเมื่อสโมสร ปล่อยตัวอินิโกมาร์ติเนสนะครับไปเล่นในตะวันออกกลาง แล้วก็ไม่ได้เสริมใครเข้ามา ซึ่งก็ทำให้บาร์เซโลน่าเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้นักเตะอย่างเอริกกาเซียนะครับมาเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟร่วมกับเปากูบาซี่ แล้วก็สลับกับ โรนันอาราโคนะครับเล่นในตำแหน่งนี้ ซึ่ง เล่นไปเล่นมาเนี่ยนะครับปัญหาก็เกิดขึ้น เพราะว่ามีนักเตะในตำแหน่งอื่นๆบาดเจ็บ เอริกกาเซียก็ต้องขยับไปเล่นในตำแหน่ง ที่ ขาดแคลน ไม่ว่าจะเป็นแบ็กซ้ายแบ็กขวาณเวลานี้ก็มาเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับ ก็เลยทำให้เอริกกาเซียเนี่ย เรียกว่าถูกมองว่าเป็นตัวหมุนเวียนมากกว่า ขณะที่โรนัลอาราโคอย่างที่ทราบกันดีนะครับ มีปัญหาในเรื่องของสภาพจิตใจหลังทำพลาดในเกมกับเชลซี เจ้าตัวขอพักนะครับ หยุดไปราวๆเกือบสองเดือน ล่าสุดใน การซ้อมช่วงปีใหม่นะครับที่เปิดให้กับแฟนๆเข้ามาดูเนี่ยจริงๆเป็นการซ้อมก่อน นะครับ ก่อนสิ้นปีนี้นะครับ เจ้าตัวกลับมาซ้อมได้แล้ว แต่นักเตะที่หายไปนานแบบนี้นะครับไม่ได้เล่นฟุตบอลเลย เชื่อว่าไม่ได้ซ้อมด้วยนะครับ แล้วก็มีปัญหาเรื่องของสภาพจิตใจ การจะกลับมาเล่นในระดับท็อปที่มีแรงกดดันสูงๆ น่าจะต้องใช้ระยะเวลา อีกนานเหมือนกัน ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับบาร์เซโลนาจึง ต้องออกตามล่าเซนเตอร์ฮาล์ฟอย่างจริงๆจังๆสักที มีข่าวกับนิโก้ชลอตเตเบกนะครับ ซึ่งสื่อรายงานบอกว่านี่คือนักเตะเป้าหมายอันดับหนึ่งของฮันซี่ฟลิกนะครับ แต่ถ้าประมวลค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับ รวมไปถึง ข้อมูลข่าวจากทางเยอรมันที่บอกว่าชลอตเตเบกเนี่ยปฏิเสธการต่อสัญญากับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทั้งที่ดอร์ทมุนด์ยื่นข้อเสนอให้เป็นค่าเหนื่อยสูงถึง สิบสี่ ล้านยูโรต่อปีเนี่ยนะครับ ก็ทำให้บาร์เซโลนาเนี่ย น่าจะเอื้อมไปไม่ถึงชลอตเตเบกนะครับ เพราะว่า ค่าเหนื่อยสูงมาก และถ้าเอามาช่วงเดือนมกราคมนี้เลย ก็คงจะต้องจ่ายค่าตัวอีก รวมๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าจะรอชาร์ลอตเตอร์เบกก็คงจะต้อง รอหลังจากจบฤดูกาลเนี่ย ซึ่งอย่างน้อยๆแพ็กเกจของชาร์ลอตเตอร์เบกในการเซ็นสัญญา ห้า ปีนะครับก็น่าจะอยู่ที่ราวๆสองร้อยห้าสิบล้านยูโรซึ่งเป็นตัวเลขที่หนักหน่วงเกินไปสำหรับสถานการณ์ทางการเงินของบาร์เซโลนาเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังทีหลังว่าทำไมบาร์ซ่าถึงถึงไปไม่ถึงชาร์ลอตเตอร์เบก อีกคนหนึ่งที่ถือว่าเป็นหนึ่งในเซนเตอร์ในฝันของบาร์เซโลนาก็คืออเลสซานโดร บาสโตนีของอินเตอร์มิลาน บาสโตนี ต้องบอกว่าเป็นตัวหลักเป็นตัวท็อปนะครับของเซนเตอร์ในวงการฟุตบอลยุโรปอยู่กับอินเตอร์มิลานแต่ราคาค่าตัวของเขาเนี่ยอินเตอร์ไม่มีทางปล่อยออกมาในราคาที่ต่ำกว่าแปดสิบล้านยูโร แปดสิบล้านนี่เลิกพูดได้เลยสำหรับสถานะทางการเงินของบาร์เซโลนา บาสโตนี่จึงเป็นเซนเตอร์ที่น่าจะอยู่ใน ในความฝันของทางด้านบาร์เซโลนามากกว่า อีกคนนึงนะครับที่ถือว่าถ้าได้มาจะดีมากๆก็คือเปาตอเลสจากแอสตันวิลล่า สื่อรายงานบอกว่าฟลิกก็ชอบแล้วก็เปา สไตล์การเล่นเนี่ยเข้ากับบาร์เซโลนาได้เป็นอย่างดีทุกคนเชื่อมั่นอย่างนั้นอย่างไรก็ตามนะครับ ทางฝั่งของวิลล่าที่กำลังติดลมบนลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอยู่ณเวลานี้ไม่มีทางปล่อยเปาออกมาแน่ แล้วก็ทาง ที เอ็น ที Sport ก็ยืนยันนะครับบอกว่านักเตะตัดสินใจที่จะอยู่กับ แอสตันวิลล่าต่อไป ก็ น่าจะไม่ได้ตัว ดังนั้นแล้วครับในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยนะครับ บาร์เซโลนาต้องมองหาตัวเลือกที่มันมีความเป็นไปได้ทั้งในเรื่องของศักยภาพทั้งในเรื่องของ เงื่อนไขทางการเงินเนื่องจากณเวลานี้เนี่ยบาร์เซโลนามีปัญหายังไม่สามารถกลับเข้าสู่กฎหนึ่งต่อหนึ่งได้นะครับ ย้ำนะครับว่าบาร์เซโลนายังไม่ได้กลับมาสู่กฎหนึ่งต่อหนึ่งตามที่โจน ลาปอร์ต้าเคยพูดเอาไว้หลายเดือนก่อนณเวลานี้ก็ยังไม่ได้อยู่กฎหนึ่งต่อหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่แน่ใจว่า ลาลีกาใช้กฎไหนบังคับใช้กฎไหนกับบาร์เซโลนาอยู่นะครับจะเป็นกฎหนึ่งต่อสามนะครับหรือหนึ่งต่อสี่ หนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อสี่ก็คือหาได้สี่ยูโรใช้ได้หนึ่งยูโรหาได้สามยูโรใช้ได้หนึ่งยูโรซึ่งมันแทบไม่ต่างกัน และมันทำให้บาร์เซโลนาไม่สามารถที่จะ ใช้เงินได้มากนะครับณเวลานี้เนี่ยนะครับเพดานค่าเหนื่อยของบาร์เซโลนาถูกลาลีกาปรับลดลงมาอีกนะครับ จากสี่ร้อยหกสิบสามล้านยูโรเหลือสามร้อยห้าสิบเอ็ดล้านยูโร ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับถ้าจะกลับเข้าสู่กฎหนึ่งต่อหนึ่งจากการคำนวณ นะครับของสื่อเนี่ย บาร์เซโลนาเนี่ย จะสามารถปลดล็อก กลับเข้าสู่กฎหนึ่งต่อหนึ่งได้ก็คือหาได้เท่าไหร่ใช้ได้เท่านั้นเนี่ยนะครับ ก็ต่อเมื่อได้เงินเข้ามานะครับ สู่สโมสรนะครับ ในราว หกสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านยูโร แต่จากเนี้ยไปถึงมกราคมเนี่ยจะไปเอาเงินมาจากไหนนะครับซึ่ง ลาปอร์ต้าก็ หวังว่าจะได้ปาฏิหาริย์จากโบนัสนะครับในการทำสัญญากับไนกี้ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ หวังน้ำบ่อหน้าโอกาสเกิดเป็นไปได้น้อยมากดังนั้นแล้วเนี่ยครับบาร์เซโลนาจึงต้องมองหาเซนเตอร์ที่ มันมีความเป็นไปได้ทั้งในแง่ของศักยภาพทั้งในแง่ของการเงิน ในแง่ของศักยภาพเนี่ยทุกคนก็ บอกว่าถ้าจะมาก็ต้องเล่นได้ เพราะในอดีตมันเคยมีบทเรียนมาแล้วอย่าง ตอนปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า นะครับ ตอนนั้นเนี่ยอุมติตี้กับแฟร์มาเล่นเจ็บและสโมสร ตอนนั้นมีเอริกอาบิดาวเป็นผู้อำนวยการกีฬาไปยืมเฮซอนมูริโยเซนเตอร์โคลอมเบียของบาเลนเซียมา มองว่าน่าจะเป็นตัวตายตัวแทนที่ดีนะครับจ่ายค่ายืมไป หนึ่งจุดสอง ล้านยูโรนะครับช่วงมกราคมปรากฏว่ามาแล้วเนี่ยคือมาโดยที่ไม่ได้รับความเห็นชอบจากเอเนโซ บาลเบเดกุนซือของทีมในเวลานั้น แล้วก็บาลเบเดบอกอ้าวมาแล้วก็ไหนๆก็ไหนๆลงไปลองเล่นดูประเดิมเกมโกปาเดเลนะครับรอบสิบหกทีมเจอกับเลบันเต้เล่นไปสองนัด หลังจากนั้นบาลเบเดแทบไม่ใช้เลยครับเพราะเห็นและรู้แล้วว่าไอ้นี่เล่นไม่ได้นะครับ สรุปก็คือสามสิบสี่เกมของบาร์เซโลนาที่เหลือในซีซั่นนั้นในช่วงหน้าหนาวเนี่ย เฮซันบูริโญถูกส่งลงสนามทั้งสิ้นนะครับ สี่เกมเท่านั้น หายไปสามสิบเกมคือไม่ได้ไม่ชอบนะครับเนี่ยคือเงื่อนไขหนึ่งที่ จำเป็นต้องมีก็คือมาแล้วเนี่ยต้องต้องเล่นได้มาแล้วเนี่ยต้องสามารถที่จะยกระดับการแข่งขันนะครับของทีมได้ในแนวรับเนี่ยต้องช่วยได้ ซึ่ง หลายคนก็ไม่อยากให้เกิดในกรณีของเฮซันบูริโญแต่ ถ้าเอาแบบคุณภาพดีๆราคาก็แพงเนี่ยครับเป็นข้อจำกัดที่ต้องบอกว่ามันบีบบาร์เซโลนาดังนั้นเนี่ยต้องเป็นของดีราคาถูกของดีราคาถูกตอนนี้นะครับถ้าจะว่ากันในตลาดแล้วเนี่ยที่ชัดเจนเลยที่สุดก็คือเนธานอาเก้นะครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้ถูกพูดถึงกันมากนะครับ อาเก้เนี่ย ปัจจุบันหลุดเป็นตัวสำรองในทีมของแมนซิตี้นะครับแล้วเจ้าตัวก็อยากที่จะย้ายออกเพื่อหาโอกาสลงเล่นฟุตบอลโลกกำลังจะมานะครับ เพียงแต่ว่าเป๊ปก็ไม่ต้องการปล่อยเพราะว่านี่คือตัวสำรองชั้นดีนะครับ แต่ถ้าจะปล่อย ก็จะต้องปล่อยในออปชั่นที่แมนซิตี้ได้เปรียบ บาร์ซ่าเนี่ยต้องการได้อาเก้แบบยืมตัวจนจบฤดูกาลแค่นั้นครับไม่มีข้อผูกพันพร้อมจ่ายค่ายืมแต่ซิตี้บอกว่า จะปล่อยก็ต่อเมื่อยืมตัวบวกออปชั่นบังคับซื้อขาดซึ่งจะอยู่ราวๆสัก ยี่สิบสอง ล้านยูโร สำหรับบาร์ซ่าก็มองว่ามันเป็นภาระผูกพันที่ค่อนข้างแพง อีกคนนึงนะครับก็คืออักเซล ดิซาซี่ของเชลซีคนนี้ไม่อยู่ในแผนเลยนะครับแต่คุณภาพไม่ได้ครับ อักเซลอ่าดิซาซี่เนี่ยผลงานกับเชลซีไม่ไหวเลยในระยะหลังนะครับไปอยู่กับวิลล่าก็ไม่ดี ปัจจุบันมีข่าวกับบาร์ซ่าแล้วก็ เอ ซี มิลานน่าจะไปทางอิตาลีมากกว่านะครับซึ่งถ้าบาร์ซ่าจะเอามาผมก็มองว่าดิซาซี่ไม่น่าจะช่วยแก้ปัญหาในส่วนของ เกมรับหรือว่าเซนเตอร์ฮาล์ฟให้กับบาร์เซโลนาได้นะครับ อีกหนึ่งทางเลือกก็คือ การดึงเอาเอ็กตอร์ฟอร์ดกลับมาจากการยืมตัวจากเอลเช่นะครับถ้าดึงเอ็กตอร์ฟอร์ดกลับมา ถามว่าเอ็กตอร์ฟอร์ดเล่นเซนเตอร์ได้ไหมไม่ได้ครับเขาไม่ใช่เซนเตอร์อาชีพนะครับ แต่การเอาเอ็กตอร์ฟอร์ดเข้ามาเนี่ย ข้อดีก็คือเขาเล่นได้แบ็คขวาแบ็คซ้ายนะครับและมันจะช่วย ปล่อย ให้ทางด้านของชูสกุงเด้เนี่ยสามารถที่จะขยับเข้ามาเล่นเซนเตอร์ได้อย่างอิสระมากยิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงในส่วนของเอริกกาเซีย ก็จะไม่ต้องไปซ่อมไปเสริมในตำแหน่งแบ็คนะครับก็สามารถที่จะมาโฟกัสในตำแหน่ง มิดฟิลด์หรือว่าเซนเตอร์ได้อย่างเต็มที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับซึ่งก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปแต่ถ้าประมวลทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับโดยส่วนตัวผมมองว่าถ้าเจรจากับแมนซิตี้ได้เนธานอาเก้คือตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆและก็อยู่ในเงื่อนไขกรอบการเงินของบาร์เซโลนาที่สุดแล้วครับ